สวัสดีครับผมอยู่กับไม้นะครับร้านไทวันนะครับวันนี้พามาดู Audi TT ครับ Mark 3ครับอันนี้เป็นตัว6 speed ครับวันนี้มาเพิ่มเติมชุดแต่งอีกแล้วมาดูนะครับมีอะไรบ้างชิ้นแรกเลยนะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าเป็น gloss black นะครับอันนี้เป็นตรง TTRS นะครับมาพร้อม quattro เรียบร้อยสวยๆนะครับเป็นสีดำเงานะฮะชิ้นต่อไปครับพี่ๆหลายท่านตามหาเยอะมากนะครับจะเป็นฝากระโปรงนะครับเป็น pure carbon fiber ทั้งชิ้นนะครับมีร่องระบายอากาศเรียบร้อยครบถ้วนนะครับพร้อมโลโก้สีดำหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูใต้ฝากันมีอะไรเพิ่มเติมมาเลยครับใต้ฝากระโปรงครับจะเป็นชุดกรองครับต่างจากเมืองนอกมานะครับก็จะเป็น ECS Tuning นะครับแท้ทั้งชุดนะครับอันนี้จะเป็นกรอง pure carbon fiber นะครับด้านในก็จะเป็นตัวกรองนะครับ air filter เรามีท่อยางดูดอากาศมาจากท่อเทอร์โบต่อได้เลยนะครับขึ้นมาดูดสดนะครับแรงขึ้นเกือบ10 ตัวลุยต่อครับฝากระโปรง carbon fiber นี่ล็อกแน่นหนานะครับชิ้นต่อไปครับด้านหลังเป็น wing Carbon นะครับขาก็เป็น carbon fiber นะครับยึดกับตัวฐาน wing นะครับอันนี้ดีไซน์2ชั้นนะครับลูกค้าอยากให้ใส่ของเดิมไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่ร้านเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ใส่ได้ตั้งแต่ Audi MK2 MK3 แล้วก็ R8 นะครับใส่ได้หมดนะครับด้านท้ายก็จะเต็มๆแน่นๆแบบนี้นะครับคันนี้เน้นแนวสปอร์ตนะครับ Carbon ทั้งคันครับเดี๋ยวดูชุดต่อไปจะมีอะไรจะมีล้อ Carbon เพิ่มเติมไหมเดี๋ยวผมเชียร์ให้ดูครับ โอเคครับสำหรับชุดแต่ง Audi TT นะครับหรือว่าจะเป็น A5 R8 เรามีครบเลยนะครับถ้าใครสนใจติดต่อไทวันได้หมดเลยนะครับทุกรุ่นนะครับติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ